มันมีไม้ในไม้นี่ต่อตะปีเด้อ
ไม้นี่ก็ คันสิเว้าก็ไม้หาเก็บใส่อันนั้นเนาะไม้ต่อเอาเนาะ
ต่อเอา
โอ้ แบบ ฐานเนาะนั่นเนาะ ก็ฐานสูง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ตัดภาพมากะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง น้อง ลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ทางแม่เรานี่แหละพี่น้องเนาะ สบายดีเอ้ยเด้อ สบายดี
โดยสบายดี
อันนี้ทางแม่น้องลาน้อยพี่น้องเนาะ พอดีแล้วเดี๋ยวเฮาหาก็ขึ้นมาฮอด เอาเดี๋ยวถามมัน ใช่ทางอัน พ่อน้องเพิ่นได้สับไปใช้ ผัวเจ้า แม่นถามแล้วเดี๋ยวเวียกงานมื้ออื่นเนาะคันว่านั่นกะ เพราะว่าเวียกงานก่อนที่เฮาคุยกันก่อนจะเดินทางกลับมื้อนั้นแหละพี่น้องเนาะว่า จะนำทางเรานี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ห้องน้ำทางน้องน้อย นั่นแหละพี่น้องเนาะน้องน้อยและบ่เสียงก็สิ ทานมาเลยเนาะให้เราไล่เรื่องไม้นำเนาะไม้เส้นนั่นแหละ ว่าใช้จักเส้น ความกว้างยาวก็สิเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอย่างของน้ำเพิ่นเนาะนี่แหละพี่น้องว่าสิ กว้างยาวส่ำใดเนาะแล้วก็ไม้นี่ ใช้ประมาณ จักโตเนาะว่าห้องน้ำนี่ก็ มันก็ต้องใช้ไม้อย่างดีได้พี่น้องเนาะ เอามาดังปีใหม่มาแล้วก็ พร้อมเลยว่าห่างกายบัดนี้ <laughs> เอาสบายดีอ้ายเด้อ <laughs> เรื่องของน้ำมาแล้วบัดนี้เอาแล้วบัดนี้เริ่มแล้วได้เนาะ แต่พุ่นเจ้าก็ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งบ่
ยัง
ไม่ดีแล้วซะเนาะ หาก็มาฮอดเฮาก็ มาฮอดแล้วก็เข้าไปหาทางอาเดียแล้วก็มานี่ก่อน นี่แหละ
ไปเบิ่งมื้อไป
มีแต่ว่า มื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ จังไปเบิ่งหน้างาน อันน่ะเรื่องอันเอาตอนนั้นลงก็จังคุยกับทางเจ้าของเรือนชานนะฮะญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเอาท่อลงซอยกันตอนนั้นน่ะ เพราะว่ามันท่อมันก็อยากหนักแน่
ลงท่อแล้วหั่น
กันตอนนั้นบ่ยากคันว่าแล้วจบจากท่อบ่ยากดอกเนาะ
ท่อแล้ว
กาสิ ได้อยู่ดอกบ่มีปัญหาหยังดอกว่าตั้งคนทางนั้นก็ตั้งซอยกันแน่เนาะ เขาเจ้าก็มีมันลูกชายอยู่ ลูกชายเรานะ แต่ว่า ต้องแปลงนะคือว่านะแต่ว่าเราเขาขุดลงน่ะเลิกเติบแล้วประมาณ โอ้2 เมตรปลายพุ่นบ่จักท่อก็4ท่อ พอดีแล้วเนาะ และกันกับมันทาง เป็นไม้เป็นหยังเขายังบ่ทันได้สั่งมาได้อัน
แล้วก่อนแล้วก็
ฮะ
จะเอามาใส่
บ่ยันว่าเขาอยากสั่งมาเลยหั่นนะยันว่านั่น
แล้วแต่
ไปเบิ่งห้องน้ำเจ้าก็ได้เนาะไปเบิ่งตัวอย่างคุ้มกว้างคุ้มยาวนะเบิ่งพอคร่าวๆเพราะว่าห้องน้ำก็เสียประมาณ2 เมตร แล้วก็กว้าง2 เมตร 50พอดีงามนะบ่ได้กั้นห้องกันหยังเนาะปล่อยโถเลย
เฮ็ดท่งซื่อๆ
เฮ็ดแบบ มีแต่สะโครกตั้งเลยสิแล้วก็ทีเดียวก็ปล่อยโล่งเลย บ่ได้มีกั้นห้องกันหยังเนาะ อ่ะเดี๋ยวอันไปเบิ่งทางห้องน้ำเจ้าก่อนก็ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำมันทางเราก่อนพี่น้องห้องน้ำก็ยังบ่ทันแล้วอยู่เจ้าก็เนาะ
บ่มีเงินนั่นบ่แหละ
<laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ ห้องน้ำก็พอได้ใช้เนาะ อ่ะไปเบิ่งพุ่นละ
มันนั่งน้อยเดียวแล้วยาแล้วพอได้ใช้ชื่อ
จักปีแล้วนี่เจ้าเฮ็ดนี่ห้องน้ำเจ้า
มาก็2 ปีเลย
2 ปีเนาะ2 ปีก็ คือว่าแล้วเฮ็ดตามงบเนาะ เฮ็ด
มันใหม่ใหม่นี่ต่อทุกปีเลย
ไม้นี่ก็ คันสิเว้าก็ไม้หาเก็บใส่อันนั้นเนาะไม้ต่อเอาเนาะ
ต่อเอา
มันบ่แม่น
เรือแต่เฮือนนี่ได้ใหม่ ทำไรเรือก็ใช้ทำนั้นนะทำนี่นะพอได้ใช้แล้วพอ
พอได้ใช้เนาะแต่ว่าก็ยังโล่งยังหยังอยู่เนาะ ห้องน้ำนี่เจ้าก็เฮ็ดเองอันนี้เนาะ
เฮ็ดเอง จ้างโอ้มีเงินมาใช้จ้าง แต่ชื่อแน่ใช้ช้างแน่ใช้ช้าง
เพราะว่าถ้าเฮา คือเรื่องในการก่อสร้างนี่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นนี่เฮาเฮ็ดเองโลดเนาะถ้าจ้างนี่เปลือง
เห็นหมู่ไปนำข้าวช้างตอนนั้นไปนำช้าง แต่ปากเช น้องเคย เราก็เคยงานเฮ็ดนี่
ก็อันนี้ห้องน้ำเจ้าจักเม็ดซะนี่นะ
3 เมตร
กว้าง3 เมตรบ่ โอ้
2 เมตร
ยาวนี่2 เมตร กว้างนี่3เนาะ อันนั้นก็สิบ่ได้ใหญ่ปานนี้หรอก2 เมตร 50 2 เมตร 50นี่ก็กว้างเติบแล้ว เบิ่งเด้อเฮาส่องเบิ่งทางในก่อน โอ้ แบบ ฐานเนาะนะเนาะ ก็ฐานสูง น้ำนี่ก็ใช้น้ำประปาบ่ของเจ้ากะ
น้ำประปานั่น
อ๋อ บ่ได้ใช้อันน้ำบาดาลเนาะ
บ่ เดือนละ 5,000
เดือนเท่าไหร่ก็
5,000
เดือนละ 5,000 น้ำนี่ได้ ป้าคือถูกแท้
มอเตอร์ขาด
<laughs> เกี่ยวกับมอเตอร์เนาะ
แล้วก็เบิ่งแล้วบ่ติคือกันนะ
แล้วแต่ผู้เพิ่นกวดกาเด้อเนาะ
กวดแล้วกวดแล้ว มันบ่พอโมงมันใช้เขา จักบ่ได้เขาไปเปลี่ยน
แต่ว่าใช้น้ำประปาเบิดนะเขตนี้กันเนาะ
ประปาหมดเลยฮอดด่านพุ้น
คันว่าอันน่ะ
ฮอดด่าน
นับแต่บ้านดงไปนี่ คำว่าน้ำลับนี่ก็แม่นปิดนี่แม่นปิดประเทศมาเนาะ
หมดเลย
โอ้
ข้างหมดเลย บ่มีน้ำหมด ไผก็ใช้น้ำประปาหมด มื้อนั้นบ่มีน้ำ ไผก็บ่มีหมด
คันว่าเจาะนี่ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันแพงนี่แถวนี้เนาะ
แพง
แถวเหนือนี่
5 ล้าน 6 ล้าน เจาะ
ส่วนหลายนี่เฮาเห็นเขาเจ้าแถวบ้านเก้งแปนขุดเอาแล้วนั่น ขุดเอาท่อลงเอา
โอ้ คันตื้นนั่น ใกล้ห้วย ใกล้ห้วย นี่ อยู่พุ่นได้กันน่ะ
อ๋อ
ติดห้วย มันน้ำนี่ นี่น้ำนี่แน่
น้ำเขตเฮือนแถวดินเจ้านี่ช่วงสิหลายอยู่ดอก เฮาเบิ่งนี่เนาะ
น้ำท่วม มันยังแต่เช
โอ้
ตอนนี้แหละ
ตกกันนะ คันคือฮอดยามหน้าฝนนี่ก็น้ำท่วมบ่
แต่ละปี บางปี
อ๋อ แล้วแต่บ่ โอ้ น้ำขึ้นมาฮอดพี้
ฮอดนี่นี่
อ๋อ โธ่ โอ้ มันคิดว่าน้ำนี่บ่ว่าได้เปิ้นๆ มาได้แถวนั้นเนาะ
คาน คานเฮือนนี่แหละ เฮือนโคน
น้ำนะ เอา โอ้ย เป็ดไก่กาจะไปอยู่ใช่นี่เนาะ คันสิเว้าก็เป็นแม่น้ำ น้ำคลองน้ำแล้วเนาะ
มันอ่างแต่หั้น อ่างแต่ชีไปได้น้ำนี่ไหลบ่ได้หั้น บ่ทัน มันยังมา
น้ำมันไหลบ่ทันอย่างเงี้ย แม่นยึงท่วมขึ้นเนาะพี่เนาะ ใช้ทางอันน้องดาน้อยได้ซะเพิ่นไปใช้ ไปหากินบ่
จักไปใช่อยู่นี่มันกิน
อืม
มันรถมันบ่เห็น มันบ่เห็น
เนาะอันนั้นก็ตำเขาอันนั้นเนาะ ของเขาตำน้ำ
อยู่เฮือนนั่นแหละยังไป
ได้แล้วเป็นหยังเราเอาถามเพิ่นซื่อๆหรอก อัน เจ้าสิไปจักโมงมื้ออื่น
ถ้าจะมาบ่
ประมาณ พอกันเจ้าเฮือนเจ้าก็ไปก่อนเลยก็ได้เฮือนเราอยู่เทิงหั่นแหละ
เฮาไปหา
เจ้าไปหาเลยว่าพูดคุยว่าเฮานั่นกันว่าเรา ก็บอกเราโลดว่าเฮาเป็นหาสร้างให้ยันว่าเราบ่จักมันไม่ตู้แล้วนะบอกเราโลดมาเฮ็ดเฮือนให้นะ พอก็พูดคุยบอกล่วงหน้าแล้ว
เฮาบอกเขาหั่น เฮาถามเขา
ถามแล้วก็อันเจ้าสิเอาท่อลงบ่หรือว่าจังไดก็อันถามทาง ไม่ตู้ร้อนแล้วว่าห้องน้ำว่าสิเอา ข้างใดหม่องใดนะแต่ว่ามื้อนั้นน่ะเราบอกอยู่เฮาลืมแต่ว่าไปเบิ่งตัวจริงนำกันอีกเทื่อนึง ว่าสิเอาลงหม่องใด เพราะว่าสิเฮ็ดหม่องน้ำหม่องเก่าห้องเก่าแล้วนั่น มันแคบโพดมันติดกับกกไม้ มันน้อย <laughs> แต่สิเฮ็ด
ปีนมันไม้นั่น
<coughs>
หาบ่อนกว้างๆหน่อยนึง
มันกว้างมันติดกับกกไม้แหละผู้ที่เพิ่น สิซอยเพิ่นก็เลย อันนี้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่ามันแคบมันหยังโพดเพิ่นว่าก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดใหม่เลย ไปประมาณ
พื้นก็บ่
อันเจ้าสิเฮ็ดนำกันจักคนซะ ห้องน้ำ
สองคน
สองคนกับไผน่ะ
คันว่าตะแบวไปก็เฮาหาน้องเฮาอยู่หั่นอีกบ้านนั้น เห็นนำ
อันเป็นเครื่องมือเครื่องหยังนำเจ้าก็มีครบเบิดบ่
มี
มีครบเบิดเนาะโอ้คักแล้วซะเนาะ เป็นกบไม้กบหยังก็มีเนาะ
กบไม้ ยืมนำเขาอยู่หั่นแหละ ให้น้องเขายืม กบธรรมดาไม่ ที่นัวหยัง
อันอ่านเขาลืมถามว่าสิถามตัวนี้เลยอันไม้นี่ โตขึ้นโครงหลังคานี่เฮาใช้ไม้48เอาก็พอแล้วเนาะ
18 ก็ได้
เอา 48บ่เลยโลดเนาะ อันแล้วก็เจ้าก็หักอันเด็กปลายหนวดหักทบเอาเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เป็นลมมาแล้วมันจะงามเนาะ
โอ้ไม่ใหม่เป็นโลกเนื้อเนี่ย
เป็นลมใส่เอาเนาะแล้วก็จัง ปัดขึ้นหลังคาสังกะสีจังใส่ขอบข้างเอาเนาะมันจะงาม
แม่นครับ มันได้บ่มีเด้บ่มีใหม่ อย่างนี้ยังบ่พอว่า
<laughs> บ่ได้ใส่บ่ของเจ้าก็
บ่ได้ใช้
โอ้นี่เนาะ ปล่อยโล่งเลยของเจ้าก็เนาะบ่มีขอบข้าง
ยัง ที่ได้เงินนะ
นั่นแหละพอคันว่านั่นก็ สามลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดตัวนี้ไปนำ คันว่า
มันแล้วหันใดคือปีนี้ลกมันลกเนาะ บ่ได้เงินได้เงินก็แต่งลูกไผ่หมดแล้วชาวลาน
อ๋อปีนี้นั่นได้เงินอยู่เห็นมันได้20 ล้าน แต่ว่าแต่งลูกไผ่
เออแต่งลูกไผ่พุ่นบาดกระทุ
ลูกชายเอาเมียบ่
ลูกชายเอาเมีย
ยืนบ่เลยบ่20 ล้านกะ
หมดเลย บ่ได้เป็นหนี้
บ่ได้มีอันนี้บ่บ่ได้มีงัวมีหยังบ่
บ่
มีแต่เงิน20 ล้านนี่มันจบเลย
ชาวลานงัวตั้งห้างงัวเขาเอาหมูกินหมู เฮือนหลังนั้นเราก็
งัวกี่อีกต่างหาก
เออ เขาให้7 ล้านเขาเลยซื้อหมู
อ๋อเอามันก็เช่าปลายพอเด็กนี่เนาะ
ชาวบ้านจะฮอด40พุ่นหมด
ป๋อแต่เมีย40 ปลายล้านเนาะ
ถ้าหมด40
เออ
ทาง หลักการเนี่ยเขาเก็บหมด เขาแก่เขาเก็บ
เอาเบิดนั่นแหละเนาะ
ทุกปีนะ มันทอดเขานะ
เป็นคำเป็นหยังบ่ได้มีบ่
บ่มี
มีแต่เงินกับงัวเนาะ
เงินงัวหมู
กับหมู
เบ้
เออเอา
เขา
มีงัวหมูแว่อีก
มันคันควายแล้วคันควาย
<laughs> โอ้ย
คันได้ควายแล้วบ่ แล้ววันนี้มีแต่หมู
เออ
ตืบ คันบ่มีควายแล้วมีเบ้อีก
คันว่าเอาควายแล้วก็แล้วอันตัวนี้เนาะ ประมาณจักเส้นไม้48 2 เมตร
4 เซน
ฮะ
4 เซน
เฮ้ย ไปช่องเบิ่งอยู่หาไล่เบิ่งจับดีได้ทั้งข่าวทั้งสียัวยำไล่เบิดแล้ว
4 เซน 5 6 7 เซน
บ่ฮอด10บ่
ตัวหนึ่งนี่สองนี่สามสี่นี่เสา สิอยู่สอง เฮ็ดทางนั้นแล้วสิอยู่เลยหั่นเขาใส่สิอยู่เลย ปอนสิอยู่เลย
สียัวแล้วก็ขาวเนาะ
บ่เฮ็ดอันนี้
คอนนี่ก็สิออกมาประมาณ30เซนนี่แหละ30หรือว่า40ซะเนาะเผื่อมันสั่นมันหยัง พอเขาถามเจ้าเดี๋ยวทั้งเทื่อมื้ออื่นเนี่ยเอาไปเบิ่งหนังงานแล้วเราสิแล่นออกมามาสั่งไม้เอาไปให้ลงไปไว้เลยนะ ประมาณ7สมมุติจะว่านะ
7 เซน
7เซน แต่ก็อัน ไม่เป็นลมน้ำเนาะ
เป็นลบ
เป็นลมนี่
2 เซน สอง
สองบ่
ที่ชาบ
พอมันก็ยาวแล้วแผ่นหนึ่งนี่5 เมตรเนาะ
มันยากก็ใช่หั่น โตอีก
ตัวเอาก็ได้เพราะว่าเขาใช้ขอบข้างอยู่แล้วเนาะใช้สังกะสีขอบข้างปิดเอา
แม่นน่ะโตเอา
สองบ่คือสาม
ไปลบนี่
เป็นลม
หนึ่งสองสาม
ใส่3ซะเนาะมันว่า2นี่ช่วงสิกระเทินเฮาเบิ่งนี่
เทิร์นสาม
3ไม่18นี่7เนาะ
โตเบื้องสดเฮาโต เขาไปเบิ่งเบื้องสด นี่ทางนี้ทางนี้
โดย
ทางหลังนั่นแหละโตก็ยา ทางหน้าบ่ได้โต
เป็นพวกอันตะปูได้ค่ะตะปูหยัง ใช่ตะปู6บ่คือ8
ผู้แฟด แฟดตะปูดอกก็น่ะผู้ตอก
ตะปู8บ่เลยเนาะจักแก๊สหนึ่งเนาะ
แฟดตะปูตอกสังเสียน เข้าโล จุบ โลหนึ่งนะ
โลหนึ่งเนาะ
แนวละโลแล้ว
ตะปู8กับหยังก็
ผู้แปดกับตะปูตอกสังเสียน
อ๋อตัวเทิงอ่ะเนาะ ตัวสังกะสีอันพุละบัดเอาอนุชิงมาพุละจังใส่ตัวนั้น
แม่น
มื้ออื่นจังไปเบิ่งเวียกหน้างานนำกันแล้วก็ เบิ่งนำกันว่าขุดลงหม้องใดก็แม่นว่าพังเสาไว้เลยโลดมื้อเนาะ มันจังอันนั้นจังแน่น ปูนก็มีอยู่10ลูก คันบ่พอก็แม่นว่า งบทางบ่บุญนั่นแหละพี่น้องทางบ่บุญสารวันมีมาเพิ่มอยู่ ว่าทำบ่เชียงก็สิเก็บไว้ให้ค่าสร้างนำให้พอมี6ล้าน อีก2ล้านก็สิซื้อตะปูซื้อไม้นั่นแหละ สังกะสีคันบ่พอก็ทางบ่บุญ บ่เลยอาจเจ้าอาจจะยื้อได้เฮ็ดหลายคิวอยู่เด้ ห้องน้ำ <laughs> ได้ยินมาแว่วๆอยู่นะ
ได้
กับอัน เฮือนทรงแบบว่าเฮือนทรงจั่วชื่อนี่เจ้าก็เฮ็ดได้อยู่บ่
คือนั่นแหละ
เฮือนแบบมันทรงแบบเป็นลังแบบธรรมดานี่แหละ
ได้อยู่
ว่า ทีมงานเพิ่นคุยนำกันว่าเฮ็ดเฮือนประตูนี่แหละเจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่ ประตูเดียนี่แหละ ชงไม้ธรรมดาสิพากระจาดนี่แหละ
เฮ็ดแบบใด ยังบ่ได้เฮ็ดแบบใดคันว่าง่ายๆเฮ็ด
หลังคามันนี่นะนี่แบบคือเฮือนเจ้านี่แหละหลังนี่แหละ แบบนี้แหละแล้วก็ค้อนข้างหน้าแบบต่อออกมาซื่อๆแต่ว่าต่ำลงอีกนิดนึงนะ
นี่ ได้ ยังเฮ็ดตัวนั้นก็4-5 มื้อให้มันแล้ว
แต่ว่าเฮาเฮ็ดตัวนั้นก่อนต่อเฮาคุยห้องน้ำก่อนพอดีแล้วตัวนี้ก็เพื่อ กันว่านั่นก็ถ้าเพิ่นมาถามคุยนำกันถ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดก็ ลายไม้ลายตอกเนาะเพื่อสร้างไม้ต่างๆจบมาแล้วก็จังมาตัวนี้นํ เพื่อนเราก็สิบ่ได้นั่นหรอกสิใช้แบบไม้ผ่ากระจาดเอาแต่ว่าคือสิ
แอนนะ
ที่ว่าคือสิใช้ไม้เส้นนี่แหละ ไม้เส้นไม้18จะดีอยู่แต่เฮ็ดผ่าไม้กระจาดให้เรา ว่าเฮาเฮ็ดตามงบมาแล้ว สาม มันก็ยังใครกลัวตัวเก่าอยู่เนาะ
แม่น
มันมาตรฐานอยู่ โอ้หลายปีอยู่ได้ผ่ากระจาดก็เนาะ
หลายปีคือกัน
10 กว่าปีพุ่นบ่จัก
ตามทุกข์ตามยากนะ
<laughs> เอาแหละเนาะ จังว่ากันเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ
จ้า
มื้ออื่นจังไปเบิ่งหน้าเวียกงานประมาณ เจ้าเจ็บไปมุงเจ้าก็ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเฮาออกมาแต่หม่องพักแล้วเฮาก็จังสิแวะเข้าไปเลยมื้ออื่น ไปหาแล้วรถไม่ตู้นำบอกแล้วรถจะเคลียร์
ถามลาวหั่นเฮ็ดบ่อนใดบ่อนใดหั่น
แม่น
ก็คือจะว่า 2 เมตร 2 เมตร 5 นี่แหละ
แม่นเอาตามที่เฮาบอกให้เด้อแต่ว่าจุดที่หม่องเอาอยู่มุมนั้นมุมนี้เนี่ยเจ้าถามเรารถถามเจ้าของเราหรือว่านั่นก็ถามลูกชายเราก็ได้ ผู้หนึงนะ นั่นก็ให้ถ้าว่าสิเอาท่อลงมื้ออื่นก็บอกเขาเจ้า ลงซอยมื้ออื่นให้เขาเจ้าเซาะๆแปลงนึงเอาลงเลยก็ได้ เนาะ บ่คุยยันเธอก็เจ้าไปหาอยู่หากินนะ มาสถานั้นเด้อพ่อเด้อเอาขอบมุกขอบใจหลายๆพ่อเด้อ
โดย
มื้ออื่นพ่อกันเนาะเบิ่งเวียกงาน ดูอีได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เนาะไปซะเนาะเฮาไปก่อนเด้อพ่อเด้อ เนาะ ยังบาดนี้มาตามเข้าทางนี้เนาะ
ไป
คักแล้วนี่เนาะ แค่ไปใช้กูเอ้ย แค่เจ้าไปใช้
ผลิตผู้บ่าวหมดตก
<laughs>
เนาะเอาอันนี้ก็ยังมีแต่เสา นี่แหละเนาะเดี๋ยวขึ้นมารอบนี้ก็จะได้เห็น หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ดอกเนาะความคืบหน้านำกันพี่น้อยเนาะ เรื่องบ้านเรือนชานของทางอาเดียนำแล้วก็เวียกงานตัวนั้นมั่มบัดนี้พี่น้องเนาะทางเขตของทางน้องน้อย อยู่บ้านสกีพี่ใหญ่ ขึ้นกับเมืองเซโปนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงาน ทางพ่อน้องหลาน้อยเด้อพี่น้องเด้องาน โบกงานสาบงานปูนเนาะว่าสิหน้างานว่าสิออกมาแบบใดครั้งแรกเนาะที่ผู้เชียงได้ พูดคุยกับเพิ่นแล้วก็อยากให้ ทาง ครอบครัวเรานี่แหละพี่น้องพอได้มีรายได้ได้จ่ายพอได้อยู่ได้กินเนาะ ก็ต่างซอยกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ถ้าว่างานโอเคแล้วก็คิวต่อไปนี่ก็อาจจะมีเนาะเพราะว่าทางทีมงานก็คุย มีมาอยู่พี่น้องเนาะ เอาจังว่าจังคุยเบิ่งติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งหน้างานตัวจริงน้ำกันเนาะเฮาเว้าเองก็บ่ได้พี่น้องต้องเบิ่งน้ำกันเนาะเอาจังไดก็คลิปนี้ ลาไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี